สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับหลินใน Life Skills นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของภาวะของ Dyslexia นะคะ คือภาวะบกพร่องในด้านการอ่านแล้วก็การเขียนนะคะ จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่หลินได้ทำคลิปพูดถึงเกี่ยวกับ 7 ลักษณะเด่นๆนะคะ ของคนที่มีภาวะ Dyslexia เนี่ย ก็ได้รับข้อความจากทาง Inbox มาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่า ลูกบ้างหรือว่าคนใกล้ตัวบ้างเนี่ยมีภาวะแบบนี้ แล้วเขาจะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ ที่จะมาเล่ากันอีกครั้งหนึ่งคร่าวๆนะคะ แล้วเราก็จะมาพูดถึงว่าเอ๊ะเราจะมีส่วนช่วยสนับสนุนเขาหรือว่าให้กำลังใจเขาได้ยังไงกันบ้างนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่า Dyslexia เนี่ยไม่ใช่โรคนะคะ ดังนั้นไม่มียารักษานะคะ เพียงแต่ว่าคนใกล้ตัวหรือว่าคนรอบข้างนั่นแหละที่จะ ช่วยเขานะคะ พัฒนาศักยภาพแล้วก็ดึงสิ่งที่เขาบกพร่องเนี่ยพัฒนาให้มันดีขึ้นได้ตามลำดับนะคะ Dyslexia เนี่ยมันเป็นภาวะของทางกรรมพันธุ์นะคะ แน่นอนว่าในทุกเจเนอเรชันของครอบครัวหนึ่งเนี่ยก็จะมีภาวะนี้เกิดขึ้นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นเห็นเป็นลักษณะ เบาๆย่อยๆ หรือว่าจะเป็นลักษณะเด่นขึ้นมาเลย แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าคนในครอบครัวเรา คนใกล้ตัวเรามีภาวะนี้นะคะ หรือว่าลูกของเราเองเนี่ยมีภาวะนี้เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องให้กำลังใจ เขามากๆ แล้วเวลาด้วยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะต้องทุ่มเทให้กับคนที่ มีภาวะแบบนี้นะคะตามตำรารุ่นเก่าๆเนี่ยนะคะ เขาจะเชื่อกันว่าคนที่มีภาวะ Dyslexia เนี่ยเขามีภาวะการมองเห็นที่แตกต่างจากคนปกตินะคะ เช่นอย่างในภาษาอังกฤษก็อาจจะบอกว่าเขามองเห็นตัว B เป็นตัว D หรือว่าสลับจากตัว D เป็นตัว B ก็เลยทำให้เขาอ่านออกเสียงผิดนะคะ หรือในภาษาไทยเองก็เช่นตัวชอชิง ออกเสียงเป็นตัวออ่าง ตัวออ่างออกเสียงเป็นตัวชอชิง อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในการศึกษาใหม่ๆเนี่ยก็ได้ค้นพบแล้วว่า คนที่มีภาวะ Dyslexia เนี่ยเขาไม่ได้เห็นต่างจากพวกเราเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของสมองต่างหากที่เขาส่งสัญญาณบางอย่างไปถึงจุดอีกจุดหนึ่งที่เขาจะอ่านออกเสียงเนี่ยมันช้ากว่าคนปกติอย่างเรานะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของภายในจริงๆ ทีนี้ก็มาคุยกันถึงว่าแล้วเราเองซึ่งเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นคนรอบข้างที่อยู่กับคนที่มีภาวะนี้เนี่ยเราจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงนะคะ โดยปกติแล้วคนที่มีภาวะ Dyslexia เนี่ยคือเขาจะอ่านไม่ออก หรือว่ามีปัญหาในเรื่องการอ่านนะคะ ถ้าเป็นเด็กนะคะเขาอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนใกล้ชิดของเด็กเนี่ยจะต้องเริ่มสอนเขาใหม่ เริ่มสอนเขาใหม่ในที่นี้คืออะไรก็คือเริ่มเลยตั้งแต่ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ยแหละค่ะ ให้เขาอ่านออกเสียง เราจะต้องออกเสียงอ่านให้เขาถูกก่อนว่ากอไก่ อ่านช้าๆนะคะ ทีละตัว ให้เขารู้จักเสียงของมันนะคะ เสียงพยัญชนะเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะคะ แต่มันจะไปมีปัญหาในเรื่องของเสียงสระ เพราะว่าถ้าหากว่าเวลาที่เจอเสียงพยัญชนะกับเสียงสระเนี่ย เอามันอยู่รวมกันเป็นคำเนี่ย บางทีแล้วเนี่ยเขาจะเขียนไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้จักเสียงนั้นจริงๆ หรือว่าไม่แน่ใจในเสียงนั้น ดังนั้นแล้วสิ่งที่ ทำได้ก็คือเริ่มใหม่เลยนะคะ ก็คือให้ลองสอนสักวันละ10เสียงนะคะ อาจจะเป็นทั้งเสียงสระ5เสียง เสียงพยัญชนะ5เสียง ลอง เอาสัก10เสียงแต่ละวันนะคะ ให้คุณอ่านออกเสียงให้ลูกออกเสียงตามนะคะ หรือว่าให้คนที่มีภาวะนี้ ออกเสียงตาม พอออกเสียงตามได้แล้วเนี่ย เริ่มให้เขียนตามคำบอกนะคะ ทุกอย่างทุกการสอนตรงนี้จะต้องเป็นไปอย่างช้าช้านะคะ เพราะเขาไม่สามารถที่จะประมวลผลได้เร็วอย่างคนปกติแบบเราๆนะคะ ดังนั้นแล้วทุกอย่างจะต้องอธิบายช้าช้าซ้ำๆนะคะ ให้เขาอ่านออกเสียงลองให้เขาอ่านดู แล้วหลังจากนั้นก็ให้เขาลองที่จะ เขียนตามคำบอกของเรา นะคะ อ่านไปเรื่อยๆ ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาอีกจนเขาเริ่มที่จะมั่นใจในเสียงตรงนั้นละนะคะ ลองทำไปเรื่อยๆตรงนี้ดูนะคะ ข้ามมาอีกสเต็ปหนึ่งคือคนที่ อ่านได้ แต่อ่านช้า แล้วก็ อาจจะอ่านอะไรแล้วไม่เข้าใจ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งก็คือสมมติมีบทความมา1บทความหรือว่าให้อ่านหนังสือสักย่อหน้าหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ คุณซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้อยู่ใกล้ชิด ต้องอ่านให้เขาฟังค่ะ เพราะคนที่มีภาวะ dyslexia เขามีปัญหาด้านการอ่าน แต่เขาไม่มีปัญหาด้านการฟังนะคะ ดังนั้นแล้วคุณจะต้องอ่านให้เขาฟัง อ่านช้าๆนะคะ ให้เขาฟัง พออ่านจบแล้วเนี่ย ถามคำถามกลับไปแล้วให้เขาตอบกลับมานะคะ ถ้าเป็นเด็กในวัยเรียนที่ วัยสูงขึ้นสักป.5 ป.6 หรือขึ้นมัธยมแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หรือคุณซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดคงจะต้องใช้วิธีนี้ช่วยเขาในด้านการเรียนก็คืออ่านให้เขาฟัง อย่างสมมุติว่าถ้าเขาจะต้องอ่าน ถ้าเขาเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์แต่เขาไม่เข้าใจคุณอาจจะต้องอ่านเรื่องนี้ให้เขาฟังนะคะ พออ่านให้เขาฟังปุ๊บก็ถามคำถามกลับไปที่เขานะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือคุณอัดเทปแล้วก็ อ่าน ที่ตรงนี้แหละที่คุณอธิบาย แล้วก็เวลาถ้าเขาใกล้สอบเนี่ยก็ให้เขามาทบทวนโดยการฟังอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้ คนรอบข้างของคุณที่มีภาวะนี้เนี่ยผ่านในเรื่องนี้กันไปได้นะคะ ตรงนี้คือมันเป็นหลักใหญ่ๆนะคะ ของคนที่มีภาวะ dyslexia ก็คือในเรื่องของการอ่านตรงนี้นะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเวลาที่ จะให้เขาฝึกอ่านเองเนี่ย สมมุติเอามาพารากราฟหนึ่งเอามาย่อหน้าหนึ่งนะคะ ให้คุณตัดเป็นช่วงๆนะคะ แล้วก็ให้อ่านเป็นช่วงๆไป ให้เขาฝึกอ่านเป็นช่วงๆ เพราะ คนที่มีภาวะ dyslexia เหล่านี้เขาจะอ่านประโยคยาวๆไม่ได้นะคะ เขาจะต้องอ่านแค่สั้นๆ อ่านแค่ช่วงสั้นๆอันหนึ่ง นะคะ แล้วก็มาทำอีกสั้นอีกอันหนึ่ง เป็นช่วงตัดเป็นท่อนๆนะคะ ตัดให้เขา แล้วหลังจากนั้นก็ถามคำถามเขานะคะ เพราะคนที่มีภาวะแบบนี้เนี่ย คือพอเขาอ่านช่วงแรกไปได้นะคะ หลังจากนั้นช่วงที่2ถ้าเขาอ่านไม่ออกเนี่ย เขาจะต้องใช้เวลาว่า เอ๊ะ เขาจะอ่านตรงนี้ยังไง พอมาอ่านตรงนี้ยังไง ไอ้สิ่งที่เขาอ่านมาก่อนหน้านี้เขาลืมไปแล้ว นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ว่าเวลาเขาอ่านจบพารากราฟหนึ่ง ทั้งใช้เวลาด้วยทั้งอ่านไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ ก็ต้องฝึกเขาค่ะ ฝึกเขาโดยการให้เขาอ่านเป็น ช่วงสั้นๆนะคะ อ่านตรงนี้ให้เข้าใจ แล้วหลังจากนั้นก็มาอีกช่วงหนึ่ง ต้องฝึกนะคะ ตรงนี้จะต้องฝึก อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขาอ่านไม่ได้เราข้ามไปเลยไม่ใช่นะคะ ก็ต้องฝึกเขา ฝึกให้เขาใช้ ระยะเวลาตรงนี้ให้มันดีขึ้น ให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เวลาที่เขาเริ่มเรียนในชั้นมัธยมเนี่ย เขาจะต้องเรียนอ่าน แข่งกับเวลานะคะ เพราะตรงนี้มันก็จะช่วยให้เขาสามารถที่จะอ่าน แล้วเวลาที่เขาทำข้อสอบเนี่ย เขาก็จะได้ทำในช่วงเวลาที่กำหนดได้นะคะ ว่าคนที่มีภาวะ dyslexia เนี่ย เขามีปัญหาเรื่องของการอ่านและการเขียนถูกไหมคะ แต่อันอื่นเขาไม่มีปัญหาดังนั้นแล้วควรจะหาสิ่งอันอื่นมาเสริมให้เขาด้วย เช่นอาจจะเป็นเกมพวกเกมจิ๊กซอว์ puzzle ต่างๆ หรือว่าเกมที่มันจะต้องใช้ความคิดในการที่จะสร้าง อะไรบางอย่างอาจจะเป็นพวกเลโก้ที่จะต้องสร้างนะคะ ลองให้เขามาเล่นมาใช้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาทำได้ทำสำเร็จเนี่ย เขาจะได้เพิ่มความมั่นใจในตัวเขาเองว่า เฮ้ย เขาก็ทำได้ เขาอาจจะ ไม่ดีในเรื่องของการอ่าน แต่ส่วนอื่นเขาทำได้ ตรงนี้มันเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับเขานะคะ และแน่นอนว่าสิ่งที่หลินบอกไปเนี่ย คุณเองซึ่งเป็นคนใกล้ชิดหรือว่าพ่อแม่จะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ที่จะ ต้อง คอยประคบดูแลเขาเลยแหละว่ากว่าที่จะได้เนี่ย เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะดีกับตัวเด็กเองมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยพัฒนาเขาให้มันดีขึ้นได้ ดีขึ้นได้นะคะ ภาวะ dyslexia ของแต่ละคนเนี่ยมันช่างแตกต่างนะคะ มันมีอะไรที่ปลีกย่อยเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ที่หลินเอามาบอกกันเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำได้กันใหญ่ๆ แล้วก็มันเป็นลักษณะใหญ่ๆนะคะ ที่เจอกันได้ มากๆ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ